ไปโอเค บอกกับฉันได้ไหม
เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาแล้วไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน
ก็ไม่
เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ
ไม่ก็จะไม่
นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ
คุยกันนี่
เธอนั่นแหละทำงานยังไง
ก็มีแต่
คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย
ข้อความมีแต่คำ
นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด
ผมจะเดิน
ไป
ครับผม
ค่ะคุณผู้หญิง
ป้าคุณเบล
ไปสิเร็วๆ
ไม่ตรง
คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ครับ ออกไป ขอโทษ ลงโทษ อะไรกันเลย คุย เปื้อนเปื้อน
ได้เป็น
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงาไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงาเงา
เหมือนกับเราพูดแบบ เงาเงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
ไม่ผมไม่ผิดหวังอะไรหรอก ไอ้หมา ไม่บอกอะไรจะมีแฟนคนสักทีอ่ะเออเราได้11แล้วเนี่ยเฮ้ย ไม่ตอบเลยเป็นใคร ใส่ว่าสิบ ใส่ว่าซีบอยทิมกัน
น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง ผมเป็นแฟนของน้อย
ผมเป็นแฟนของจอยมาหาน้อง
มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
น้อยช่วยหน่อยด้วยน้อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้ละเว้ย
ไอ้กล้องไอ้กล้อง ก็อะไรนะว่าสิวันกัน ผม ผมไม่ว่า ไม่ใช่ ไม่บอก ไม่ใช่ โอเค เยี่ยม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 
ฮันแน่ อยากพูดแล้วว่าทุกไปเป็นหยังกดไปเลย subscribe ไหลลุนๆๆอยู่นี่กดไว้สิฮู้เลยว่าสามีแห้งสิมีหยังให้เจ้าเบิ่งรับรองไม่ได้ผิดหวังดอกแม่นบ่
ทันหู ไม่ใช่
แมนเบาอีกกระเทือกอีก บอกให้เลยถ้าอยาก
บอกไปเลย
อย่าง
ว่าไป
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผมให้กดซับคา
ซับไม่อาย
ซับคิง
ซับไม่อาย
ซับตะไคร้
ซับไม่อาย
เออถึงแล้ว
ว่า
มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิงมีตาให้เบิงมองไหลเรื่อยๆไหลไปพูดแล้วนี่
บอก ไอ้เบิง
พวกกับขี่
บอก
เออทำนั่นละ
เออ
อย่าเบาหลายเทื่อ
จะให้มองไหลเรื่อย
อยากเบิ่งละกดไว้กดไว้
เบิงกับเบิง
บิตอง
กูต้อง จะให้เตือนหลายเทื่อทุกอย่างมันต้องบอกเป็นเทื่อเดียว
แม่ เออคอยบอกให้เจ้าต้องเบิงแน่
พอแล้ว
ครับ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรจะเลยทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
อืม